สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องกอล์ฟรถสวยเช่นเคยนะครับ ศรีสะเกษนะครับ วันนี้ผมมี รถกระบะนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ ราคาหลักหมื่นมาอีกแล้วนะครับ เป็น คันนี้เลยนะครับ CHEVROLET COLORADO นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ LS นะครับ เป็นตัว LS นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเชฟตา สอง ชั้นนะครับ รถปี ศูนย์เจ็ด นะครับ คันนี้ผมเปิดขาย นะครับ ราคาขายเลยนะครับ อ่า ราคานี้คือราคาขายเลยนะครับ ลูกค้าตัดสดไปเลยนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ราคาขายเลยนะครับพี่ อ่า ลูกค้านะครับ ก็คือ ต่อไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้เลยนะครับ เพราะว่ารถผมบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพเดิมสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็จะมี รอยมีตำหนิให้เห็นนิดหน่อยนะครับ อ่า อย่างข้างหน้านี่เลยไฟนะครับ ไฟหน้านะครับ ก็ ไฟหน้าแตกนะครับ ก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะครับ ยางก็ยังใช้ได้อีก เยอะอยู่นะครับนี่ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ยางยังพอได้อยู่นะครับ สีเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมโรงงานนะครับ อ่า ให้ดู ฝากระโปรง ฝาเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ นี่ สีเดิมทั้งคันนะครับ เห็นไหมครับ สีก็จะเหมือนรถจอดจอดตากแดดนะครับ สีก็จะตาย สีเป็นสีตายด้านนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ถ้าใครซีเรียสก็เอาไปอาบน้ำใหม่ อาบน้ำใหม่แล้วผมบอกเลยว่าคันนี้แบบ คุ้มเลยนะครับ นี่ครับ บางๆนะครับ แก้ม แก้มซ้ายนะครับ บางๆนะครับ นี่ ประตู ประตูก็บางๆเลยนะครับ นี่ก็จะมีแค่ รอยสีนี่ครับที่มันลอกนะครับ นี่นิดหน่อยนะครับ อันนี้คือสีเดิมนะครับ ถ้าเป็นสีโป๊นี่แตกแล้วนะครับ รถ จอดตากแดดแบบนี้นะครับ เนี่ย บางๆเลยนะครับ ประตูแคปนะครับ นี่ มาดูกระบะนะครับ ด้านหลังนะครับ กระบะ นี่ครับ เสียง ใสๆเลย นะครับ เดิมๆนะครับ สีเดิมๆบางๆเลยนะครับ นี่ นะครับ คันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมนะครับ อาจจะน่าจะใส่เป็นแคลรี่บอยมานะครับ ใส่เป็นหลังคาแคลรี่บอยนะครับ นี่ นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าจะใส่เป็นคอกบรรทุกนะครับ ตรงนี้ดูจากรอยแล้วน่าจะเป็นแคลรี่บอยนะครับ ไม่ได้บรรทุกหนักอะไรมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ไฟท้ายนะครับ โอเคนะครับ ไฟท้ายฝั่งนี้ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ฝาท้ายนี่ก็บางๆเลยนะครับ สีจะตายด้านนะครับ นี่ สีโดนแดดนะครับ แบบนี้รถจอดตากแดดนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีไฟแตกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ไฟท้ายแตกนะครับ ก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ มีจุดนี้ที่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ อ่า มีไฟหน้าไฟท้ายนะครับ เอาไปแก้ไขนะครับ อันนี้ก็สีเดิมๆ บางๆ บางๆนะครับ บางๆเลยนะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้อ่ะ มาดูภายในนะครับ นี่ ประตู ก็บางนะครับ ประตูก็บางนะครับ ประตูเดิมนะครับนี่ ให้ดูภายในนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับนี่ หมุนขึ้นหมุนลงได้ ปกตินะครับ หมุนขึ้นหมุนลงได้ปกติ นะครับนี่ ภายในประมาณนี้นะครับนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คประตูนะครับ ก็ลด ตาม อายุการใช้งานนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ เบาะนี่ถ้าไปซักทำความสะอาดใหม่ก็น่าจะ สวยเลยนะครับ ภายในสวยนะครับนี่ ซักใหม่นี่สวยเลยนะผมว่านะนะครับ นี่นะครับคอนโซลข้างในเป็นสีครีมนะครับสีครีม มาดูเลขไมล์ นะครับ คันนี้เลขไมล์ วิ่งมา เจ็ดแสน หกหมื่นสี่พันกิโลนะครับ ไมล์เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันกิโลนะครับรถใช้งานนะครับแต่ ผมดูแล้วเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเครื่อง นิ่งเลยนะครับ ไม่มีไอนะครับไม่เครื่องไม่หลวมนะครับคันนี้ แล้วก็มีจอให้ด้วยนะครับนี่จอ เล่นได้นะครับจอสัมผัสนะครับนี่ กดได้นะครับ แต่ว่าคันนี้คือเขาติดเครื่องเสียงมา ต้องเอาไปไล่ ระบบ ใหม่นะครับไล่สายไฟใหม่ นี่ มีแอมป์สองตัวนะครับ power amp สองตัวนะครับนี่ เห็นไหมฮะ เครื่องเสียงจัดเต็มเลยนะครับ ถามว่าจัดเต็มไหมผมก็ว่ามันก็ ก็พอได้อยู่นะครับนี่พอได้ฟังอยู่นะนะครับ ถ้าไปไล่ใหม่ดีๆนี่นะครับ มี power amp นี่เราให้ไปเลยนะครับให้ไปทั้งชุดเลยนะครับ นี่ให้ไปทั้งชุดเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น แอร์หนาวเลยแหละผมบอกเลยคันนี้นะครับ ใครได้ไปนี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ สตาร์ทติดเลยนะครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ ชึ่งเดียวติดเลยผมบอกเลยว่าคันนี้ เครื่องดีนะครับ อ่ามาดู ห้องเครื่องนะครับ นี่คันนี้เครื่องนี้เป็นบล็อกเดียวกันกับ อ่า ดีแม็ก ตัวข้าวหลามตัดนะครับ เป็น ดีแม็ก เก่านะครับเป็นเครื่องบล็อกตัวเดียวกันเลยนะครับนี่ นะครับ เครื่องยนต์นะครับเดิมๆแห้งๆเลยนะครับนี่ ให้ดูนะครับเครื่องยนต์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็มีเสียงลูกรอกดังนิดนึงนะครับก็เปลี่ยนลูกรอกเอานะครับ ดังยิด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  เครื่องแห้งนะครับ เครื่องแห้งสนิทเลยนะครับไม่เยิ้มนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ เครื่องแห้งดีมากนะครับ ระบบแอร์เย็นนะครับนี่ ระบบแอร์เย็น เย็นเจี๊ยบเลย นะครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันคันนี้ นะครับให้ดูนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับไม่มีคราบเยิ้มเลย นะครับ เครื่องเดิมดีมากคันนี้นะครับ แกะให้ดูนะครับ เครื่องสวยนะครับนี่ เครื่องแห้งสนิทเลยครับเห็นไหมฮะ ไม่มีคราบ น้ำมันเลยนะครับก็มีเขม่านิดๆหน่อยๆครับ แค่นี้ถือว่าเล็กน้อยครับถือว่าเล็กน้อยเลยนะครับ นี่ นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับนี่เครื่องเงียบกริบเลย ครับอ่ามาดึงแส้ดูหน่อย ดึงดูแส้หน่อยบางคนบอกให้ดึงแส้นะครับนี่ ดึงแล้วนะครับอ้าวมาดูนะครับมีควันหรือเปล่ามีไอหรือเปล่า นะครับไม่มีไอเลยนะครับนี่เห็นไหมไม่มีไอนะครับไอไม่ขึ้นเลยครับ ดูนะครับนี่รถไม่เจ็ดแสนโลนะครับ ไม่มีไอนะครับรถเดิมๆนะครับไม่เคยอุด อี จี อาร์ นะครับ ไม่มีนะครับ อ่า ผ่านนะครับตรงนี้ นี่นะครับ มาดู มาดูคานหน้านะครับ อันนี้คานหน้าเดิมนะครับนี่แผ่นเพจนะครับ เพจเดิมนะครับนี่เห็นไหมฮะ เพจเดิมๆเลยนะครับ เพจเดิมนะครับนี่คานหน้านะครับเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ นี่ คานหน้าเดิมนะครับ แก้มก็เดิมนะครับ แก้มซ้าย แก้มซ้ายฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ไม่เคยถอดนะครับ อันนี้เป็นรอย เป็นรอยที่เกิดจากการใช้งานนะครับไม่ใช่รอยขันนะครับ อ่า นี่น็อตเดิมนะครับ หน้าเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ แก้มซ้าย หัวน็อต เดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถสตาร์ทติด ง่ายมากครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ท ให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องนะครับ แล้วผมจะสตาร์ทใหม่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทใหม่ให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับ รถคันนี้เครื่องดีมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เชฟโรเลตนะครับ สองจุดห้า ตัว แอล เอส รถปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็ ใครที่หาอยู่นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เหมือนเดิมครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก หก สี่ ห้า นะครับ ก็ผมเซลล์กอล์ฟนะครับ พร้อมบริการนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ รถอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ต้องการเข้ามาดูรถก็เรียนเชิญเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ